สวัสดีครับ เกษตรกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่2นะครับสำหรับแปลงมันสำปะหลังที่ผมทำการทดลองจำนวน3ไร่นะครับเพื่อต้องการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังนะครับ วันนี้หลังจากที่ผมได้ทำการปรับสภาพดินนะครับโดยการเอาขี้แพะ จำนวน 150 กระสอบนะครับใน3ไร่คือไร่ละ50 กระสอบ นะครับโรยให้ทั่วแปลงแล้วก็ทำการไถกลบนะครับ ไถกลบแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้แล้วนะครับวันนี้ก็ มาแก้ปัญหาในเรื่องของดินเป็นกรด นะครับโดยทำการโรยปูนขาวให้ทั่วแปลงนะครับ พื้นที่ของผมที่ทำการทดลองมันจะมีอยู่3ไร่นะครับผมก็ใช้ปูนขาวจำนวน ไร่ละนะครับไร่ละ20กิโล ในส่วนของปูนขาวนะครับคุณสมบัติของเขาก็จะมี1นะครับช่วยลดความเป็นกรดของดินนะครับเพราะว่า ปูนขาวเนี่ยมัน มีค่าของความเป็นด่างเราก็เอาด่างจากปูนขาวเนี่ยไปลดความเป็นกรดของดินนะครับ แล้วก็คุณสมบัติอีกข้อหนึ่งของปูนขาวคือ การที่เราใช้ปูนขาวเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน นะนั่นก็คือเพิ่มปริมาณแคลเซียมในดินนะครับ และก็คุณสมบัติข้อที่3นะครับของปูนขาว ในปูนขาวเนี่ยมันจะช่วยปกป้องโรคพืชที่อยู่ในดินได้ เพราะเราเอาปูนขาวเนี่ยไปปรับค่า pH นะครับให้มันลดลงหรือว่าอ่อนลงนะครับให้มีค่าความเป็นกรดอยู่ที่5ถึง 6.5 หรือว่า5ถึง7นะครับอยู่ประมาณนี้ ซึ่งจะทำให้จุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียกลุ่มที่มีประโยชน์หรือว่ากลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีหรือว่าแบคทีเรียที่ดีเนี่ย ที่มีประโยชน์ต่อพืชเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้ ในปูนขาวเนี่ยมันมีสถานะของความเป็นด่างนะครับก็ใช้แก้ดินที่มีสภาพความเป็นกรด คือกรดกับด่างจะทำปฏิกิริยาเคมีนะครับจนกลายเป็นกลางแต่ว่าเราต้องใส่ในปริมาณที่พอดีกันนะครับ ทั้งนี้นะครับก็แนะนำอยากให้ตรวจสภาพของดินก่อนนะครับ การตรวจสภาพดินก็มันก็มีเครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการตรวจสภาพดินหาค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ของดินอยู่นะครับแล้วก็ดูนะครับในราคามันก็มี 500 700 นะครับเพื่อดูค่า pH ของดินนะครับ เราจะได้ใช้ปูนขาวได้ถูกนะฮะ ว่าบางแปลงเนี่ย ไม่เคยปรับสภาพดินมาก่อนนะครับ ไม่เคยโรยปูนขาวมาก่อน ดินบางแปลงก็ มีความเป็นกรดนะครับ ดินเปรี้ยวนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ปัญหาในส่วนนั้นนะครับ เพื่อปรับค่า pH ของดินนะครับ ก่อนใช้ปูนขาวเราต้องตรวจสภาพดินก่อนนะครับ ว่าดินเรามีความเป็นกรดหรือว่า เป็นด่าง มีความเป็นกรดไหมนะครับ ถ้ามีก็ใส่ปูนขาวนะครับ จะใส่มากหรือน้อยนั่นก็ขึ้นอยู่กับความเป็นกรดของดินนะครับ ในการหาซื้อปูนขาวเนี่ยเราต้องไปซื้อที่ร้าน ค้าขายเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ไม่ใช่ร้านพวกวัสดุก่อสร้างนะมันคนละปูนกันนะครับ ครับสำหรับใน EP นี้นะครับก็เป็นการปรับปรุงดินนะครับโดยใช้ปูนขาวปรับสภาพความเป็นกรดของดินนะครับ ใน EP หน้า ในแปลงทดลองนี้นะครับ ผมก็จะมาปลูกมันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ลองติดตามดูนะครับสำหรับแปลงทดลอง ของผมแปลงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ